บริสุทธิ์ก็บริสุทธิ์ที่ใจไม่ได้บริสุทธิ์ที่กาย ร่างกายก็ยังเน่าเหม็นเหมือนเดิมนั่นแหละ ท่านจะเป็นพระอริยะพระอรหันต์ก็ตาม นะท่านไม่อาบน้ำท่านก็เน่าเหม็นเหมือนเดิม นะ ขี้เต่าท่านก็เหม็นเหมือนเดิมนะ ขี้ท่านก็เหม็นเหมือนเดิม นะปัสสาวะอุจจาระท่านก็เป็นเหมือนเดิมนั่นแหละ เหม็นเน่าเหมือนเดิม นะท่านก็ตดเหม็นเหมือนเดิม นะต่อให้ท่านเป็นพระอรหันต์ นะ ไม่ใช่ว่าท่านเป็นพระอรหันต์แล้วสิ่งเหล่านั้นจะหอม หอมหวนหอมหวานได้หมดไม่ใช่ นะ สิ่งที่มันหอมคือใจต่างหาก ใจที่มันบริสุทธิ์ นะเขาเรียกว่ากลิ่นศีล กลิ่นแห่งความบริสุทธิ์ นะ แค่พูดคำว่ากลิ่นศีลเนี่ย ก็เข้าใจกันผิด นะ ไปเข้าใจว่ามีกลิ่นหอมๆ